จาก part ที่แล้วนะครับคนขอมาเยอะมากนะครับสำหรับ Cobblemon คือที่ลงช้าเนี่ยไม่ใช่หรอกผมจะตารางเวลาลงคลิปใหม่นะทุกคนไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะฉะนั้น Cobblemon part นี้นะครับเราจะทำการเก็บเลเวลโปเกมอนของตัวผมต่อไปนะครับแล้วก็ไปตบยิมที่มีชื่อว่านัสมินั่นเองนะครับหัวหน้ายิมน้ำเนาะมันก็เก่งนะครับคลิปนี้เป็นไงไปดูกันเลยนะครับฝากกดไลค์ขอบคุณค่าแรกหน่อยนะครับไปดูกันเลยเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมสองช้างมาอีกแล้วนะครับในวันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft Cobblemon กันอีกแล้วนะครับใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าเราก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะครับก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับพี่เวฟแล้วก็วิสาดเฟิร์สมานะครับซึ่งเราก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับเพิ่งได้มาอัดก็ช่วงนี้แหละครับและที่ให้ลงนี่ก็คือแบบว่าให้คนตัดแบบรวดเร็วในการลงนะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือ Ultra Ball นะครับ Ultra Ball เรามีเยอะมากนะครับตอนนี้ซึ่งก็แน่นอนว่าเราก็จะทำการสร้าง Ultra Ball กันเยอะนะครับเป็นบอลที่ดีครับอันนี้ผมบอกเลยนะฮะมี38ลูกอะ Ultra Ball 38ลูกก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่โอเคแล้วตอนนี้เราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Apricorn นะครับซึ่งความสามารถของเราก็คือว่าเราสามารถเก็บ Apricorn ออกมาได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวโปเกมอนของเรานะครับผมอย่างเช่นโปเกมอนต่างๆของเรานะครับก็จะมีเลเวลตันที่23นะครับถือว่าดีเพราะเลเวลตันปกตินี่คือเลเวลตันน้อยๆนะครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะท้าชิงพวกเทรนเนอร์ปกติแข่งกันแล้วนะครับซึ่งมันก็ดีครับผมจะได้แบบว่าได้ตบเทรนเนอร์ปกติเนาะเพราะว่าเทรนเนอร์ปกติมันก็แบบให้ประสบการณ์ที่เยอะนะครับประมาณนี้นะครับมาอุ้ยเจ็บจี๊ดที่ arm แขนโอ้โหอุ้ยติดพิษด้วยโคตรบ้าจะ crazy ติดพิษเฉยผมไม่ชอบเลยที่มันติดพิษนะครับมันตัวอะไรมาวะเนี่ยเชลูปี้ทำไมมันโปเกมอนอย่างเงี้ยเอ้าโอ้โห Sleep Powder ใส่ผมอีกสุดยอดครับฉลาดจริงอโพนิต้ามาไอตัวนี้โปเกมอนพืชชัวร์ครับ ทำไรหนุ่ม Flame Charge ไป สักรอบ ลนเผาไปทีนึงครับเจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดตัวนี้อีกแล้วอ่ะตัวนี้ก็จริงๆผมใช้ท่า Tackle ก็ได้นะครับใช้ท่าอะไรก็ได้มันก็ตายหมดอะไอตัวนี้นะสำหรับนิโดลิโน่นะทุกคนซึ่งยิม2นะครับวันนี้เราทำการบุกยิม2แล้วทุกคนเนาะยิม2ก็อย่างที่คนรู้กันก็คือนัสมินะครับยิมแรกคือทาเคชิอะยิม2คือนัสมิอะแต่ประเด็นหลักคือนัสมินี่ผมมองว่าแม่งเล่นยากมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไล่จับโปเกมอนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็มีบอลเยอะอยู่นะครับโปเกมอนที่รู้สึกน่าจับแถวนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีเลยครับเอาจริงๆนะวันนี้ผมกะว่าผมอยากจับโปเกมอน starter หรือแบบหาทีมใหม่ของเราที่มันเก่งขึ้นกว่าเดิมอะเอาง่ายคือต้องปั้นทีมนี้ให้แบบเวลตันก่อนทุกคนนะก่อนที่เราจะไปสู้กับทีมอื่นนะครับปั้นทีมเราให้เวลตันๆเวลมันจะได้แบบดูแบบลื่นเริงนะครับนี่ก็คือไล่ตบพวกโปเกมอนพวกนี้แหละไล่ตบโปเกมอนหินนี่แหละครับน่าจะดีสุดแล้วครับเนี่ยพวกกราเวลเลอร์อะไรเงี้ยมันคือหินดินใช่ป่ะพอมันตบมันก็คูณ4อ่ะโดนท่าน้ำโอ้โหมันตีกูเข้าแรงเลยนุ่มกินนั่นดิโอเคมา คือพวกนี้มันธาตุนะมันธาตุแบบดินหินนะทุกคนคือมันโดนน้ำทีก็เจ็บจี๊ดนะครับประมาณนี้ครับนั่นได้ Bubble Beam ครับท่าใหม่ดีเลยครับ ยัดเบอร์รี่กินไปตอนนี้เราได้ท่าใหม่มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเพนกวินของเรานะครับก็คือ Bubble Beam ครับเป็นท่าที่แรงกว่าปกตินะครับคือเนี่ย Bubble Beam เนี่ยคุณดูท่าก็คือแบบตีทีโคตรเจ็บโคตรจี๊ดนะครับไหนผมจะลองสู้กับพี่เต่าตัวนี้แล้วกันนะครับเต่าไฟนี่บอกว่าเต่าไฟตัวนี้นี่เป็นโปเกมอนที่ถึกมากนะครับโหและถึกจริงๆนะครับลอง Bubble Beam ดูสักรอบโอ้ยมันใช้ Protect ครับป้องกัน Bubble Beam ได้ตีไม่เข้าครับโอ้ยตีไม่เข้าจริงด้วยอ่ะท่าที่2 Protect อีกแล้วเฮ้ยมีท่าอื่นไหมเนี่ยนอกจาก Protect เนี่ย นุ่ม เฮ้ยรอบนี้ตีเข้าอ่ะรอบ Bubble Beam รอบนึง Protect อีกแล้ว Bubble Beam ตีเข้าไหมไม่เข้าโอ้ยรอบ อย่าเลิกใช้ Protect ดิเรียบร้อยครับเต่ากูไปแล้วก็ต่อไปเราก็ต้องไปทำการตามหา leader คนต่อไปนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่ผมรู้สึกข้างหน้านี่มีเมย์อยู่ครับเมย์ก็คือเป็นน่าจะเป็นแบบคู่แข่งของเราอ่ะคู่แข่งแบบคู่แข่งจริงๆนะครับอันนี้เมย์นี่ไหนนี่ player เมย์มาอุ้ยสู้กับเมย์ผมว่าไม่น่ายากครับนี่คือแบบมันเหมือนว่าเป็นเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องทำการคอยไล่ตบพวก player พวกเนี้ยแล้ว level cap อ่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วมันก็จะทำการ drop ของดีๆมาให้กับผมนะครับถ้าเกิดเราตบพวก player พวกนี้ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมได้ตบ gym leader คนต่อไปนี่โปเกมอนที่ผมต้องเน้นใช้นี่เป็นโปเกมอนพืชนะครับเพราะยิมต่อไปนี่น่าจะเป็นยิมนั่นแน่นอนครับยิมแบบยิมน้ำนะครับเราก็ต้องตามจับโปเกมอนพืชเนาะเอ้ยตัวนี้เวล25เล่นไม่ได้วะต้องเอาเวล21โอ้โหลำบากเนาะลำบากลำบากไหนเรียบร้อยลุงจะสู้อะไรกับผมล่ะฮะโอเคครับผมได้ท่านี้มาครับเป็นท่าที่เหมาะกับการเอาไว้จับโปเกมอนนะครับก็คือ Stun Spore นะครับซึ่งมันก็เอามาแทนนี่ก็ได้เนาะ Stun Spore นะครับท่านี้เหมาะกับการจับโปเกมอนมากนะครับคือแบบเราก็ต้องทำการตามหาเทรนเนอร์ไปเรื่อยๆอะจนกว่าแบบเราเจอเทรนเนอร์ที่มันเป็นบอสอะที่เป็น gym leader อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันถึงจะแบบเนี่ยที่มันเป็น gym leader อย่างเงี้ยมันถึงจะพอให้เราแบบอัปเกรดตัวเองได้ require trainer นี่แหละครับหนึ่งในโปเกมอนที่ผมอยากได้ครับมาเลยหนุ่มมานี่มาสวิชมาครับโพนิต้ามาแล้วกันนะจะได้จับแบบสบายๆ Flame Charge ไม่น่าตายครับสักรอบหนึ่งป้าบแค่เกือบแต่ไม่ตายอยู่โอ้โห Stun Spore ครับเจ็บจี๊ดอุ้ยลืมไป Catch ครับจับแล้วกันนะไปป้าจับนี่แหละทุกคนเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมผมรู้สึกว่าผมเห็นอะไรแปลกๆแถวนี้ครับนี่อะไรอะ shiny หรอ ทุกคนเหมือนผมเจอ shiny เฮ้ยไม่ใช่แบบ shiny ไม่ตายมั้ง Mega Drain ไปทีนึงป้าบดูดมา Mega Drain ครับไม่น่าตายเฮ้ยผมเจอ shiny ผมเจอ shiny อ้าวไอสัตว์ shiny กูไปเลย เฮ้ยทุกคนผมเจอนี่ไอ้นี่มันนี่นี่ว่าไอ้เทรนเนอร์อีกคนนึงครับที่อยู่ในภาค Emerald ไหนเทรนเนอร์ภาค Emerald มันจะโหดขนาดไหนวะโอ้โหดูแต่ละตัวมันปู ปูที่พ่อมันให้มาหรือเปล่าไม่รู้นะครับฆ่าไปก่อนอีตัวอะไรเนี่ยโอ้เทโก้เทโก้โอ้ยตัวนี้ตัวรักผมเลยว่ะเทโก้อะคือมันโหดมากเทโก้ ไม่เป็นไรครับเกโคงาผมโหดกว่ามันจบแค่นั้นแหละนะมีอะไรอีกมามีอะไรอีกมีอะไรอีกหมดแล้วมาปาบอลจับหนอนแล้วกันครับจับแบบโง่ๆง่ายๆนะครับตัวนี้ครับมันรู้สึกมันเป็นคนใช้โปเกมอนผีเลยนะอาบอกเฉยๆนี่ Friendly มาเนกนะคนนี้ผมเคยสู้ผมเคยเจอยังวะไม่เคยเนาะถ้าไม่เคยเจอนี่จะได้แบบเปิดครับนี่เราต้องสู้กับคนที่แบบเราไม่เคยเจอนะครับเพื่อที่ทำการค่อยๆนั่งปั่นให้แบบว่าเราเจอกับเทรนเนอร์ไปเรื่อยๆนะครับประมาณเนี้ยมันต้องแบบค่อยๆตามหาเทรนเนอร์ไปทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ลำบากนะคือเหมือนมันแบบสุ่มเกิดอะ random สุ่มเกิดเทรนเนอร์เนาะบังกิลัสไหนปลาจับเลยดิติดไหม ลองปลาเล่นๆดู โอ้ my man โอ้ my man บางกิลัสทุกคนไม่ตลกนะเนี่ยตัวนี้ไม่ตลกนะเนี่ย Flame Charge ไปครับไม่น่าตายอยู่แล้ว ลดไปนิดเดียวบังกิรัตว่ะทุกคนครับอู Dark Pulse อูท่านี้โคตรแรงครับโอเคครับเราเจอแบบว่าเป็นร่างเด็กอะเนาะร่างเด็กนะครับเรา flame charge เรื่อยๆครับผมเน้นต่อเลือดผมเน้นต่อเลือดผมพูดตรงผมเน้นต่อเลือดครับตอนนี้ผมไม่เน้นเลยนะครับโอ้โหผมโดน Dark Pulse ทีโคตรเจ็บโคตรอันตรายจับแล้วกันครับป๋าจับโยอะไรนะยูกิรัตโยกิรัตร่างแรกมันชื่ออะไรมีใครพอรู้ไหมครับผมลืมไปแล้วโอ้โหไม่ติดว่ะบ้าไปแล้วไม่ติดเฉย โอ้โหกูโดนโคตรเจ็บโคตรแรงอะไรที่แบบว่าเบาๆไหม ปั๊บโอ้โหกูตายก่อนโกดักกูไปแล้วอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวเล็กเอาดิสมาเอาดิสมาออดิชนี่ครับ ไม่มีท่าอะไรมันแบบเบาๆเลยเว้ยท่าแต่ละท่านี่เหมือนแบบกะจะเอามันตายอ่ะจับเลยแล้วกันโอ้โหหลุดครับคุณพี่หลุดเฉยเหลือ2มาทุกคนเหลือ2มาทุกคนเหลือ2ให้กูจับเฮ้ยเลือดมึงเหลือแค่2เนี่ยโอ้โหแค่2แล้วก็หลุด โปเกมอนต่อ QC ปะเนี่ย โอ้ติดแล้วเว้ยติดครับทุกคนครับกลับบ้านเลยครับกูแล้วก็ฮิวไม่พอเลยครับตอนนี้แม่
5 minutes later.
เราก็จะทำการค่อยๆไล่เก็บเวลทุกตัวนะครับไปถึงเวล21กันทุกคนก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มปะชนะกับเทรนเนอร์หรือว่า gym leader คนที่2นะครับซึ่งมันก็คือมันละความลำบากของ mod เนี่ยคือผมต้องค่อยๆตามหา gym leader คนที่2อ่ะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนไงดิประเด็นเลยเฮ้ยทุกคนผมเจอหนึ่งในโปเกมอนที่เราอยากจับครับเฮ้ยโปเกมอน starter อีกคนหนึ่งครับบุคุโร่ป่ะเฮ้ยนั่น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 นี่เลยนี่เลยนี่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 บินเล่นทำไม เอามานี่มาครับถ้าเกิดเราจับได้นี่ก็มีอีกหนึ่งโปเกมอน starter ที่เป็นธาตุพืชเอาเป็นโปเกมอน starter ที่เป็นธาตุพืชนะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีครับตัวที่ดีต่อการใช้งานมากนะครับ คือแบบว่าเราก็อยากได้ตัวเขานะแต่ว่าแบบมันก็ยังใช้งานเขาไม่ได้ครับต้องรอเราปลดล็อกเทรนเนอร์คนที่2ก่อนนะครับชน โอเคเลือดเหลือ15ครับผมว่าน่าจะพอจับได้แหละนะครับ เอ้ามึงคิวไอ้เหี้ย3 4เรียบร้อยขอบคุณครับจับได้แต่ก็ใช้ไม่ได้ทุกคนเหมือนผมเจอพี่ดำนั่นพี่ดำ Friendly Catcher Coach ครับโอ้โห เลเวล1ด้วยน่ารักจริงๆเลยผมต้องมีสักคนหนึ่งครับที่ทำให้ level cap เราเพิ่มได้แต่ตอนนี้ก็คือแบบโปเกมอนที่อยู่ในนี้บางตัวก็ใช้ได้นะครับบางตัวก็ใช้งานไม่ได้นะครับก็คือแล้วแต่โชคชะตาจริงๆมันมีตัวที่ผมอยากใช้งานมากเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยโซลาโอโรเลตลอวิท่าอย่างเงี้ยพิกาชูอย่างเงี้ยอยากใช้งานมากใช้ไม่ได้ครับรอเฮ้ยทุกคนครับผมเนี่ยข้างหน้าเม่นไฟ ร่าง2ด้วยไม่ใช่ร่างแรกนะครับนี่เม่นไฟร่าง2กูใช้งานได้ไหมเนี่ยฮะกูเล่นมึงเนี่ยกูจะจับมึงได้ไหมเนี่ยอ่ะลอง Bubble Beam ครับน่าจะไม่ตายครับ รอบแรกผมจับไม่ได้รอบนี้ผมมา Bubble Beam ไปป้าบไม่เจ็บไม่ตายไม่ตายหรอกโอ้โหถ้าเกิดตายนี่ก็พิจารณาตัวเองใหม่นะครับ4ติดครับเรียบร้อยติดซะทีนี่ป่ะผมว่าต้องชนะไอ้นี่แน่เลยไอ้หนึ่งในทีมล็อกเก็ตครับกูจะไปชนะใครผมถึงจะอัพเวลเฮ้ยมีนี่ด้วยกาดี้ครับกาดี้นี่เขาบอกว่าเป็นโปเกมอนที่หายากแต่ทำไมผมเห็นเกิด spawn เต็มเลยวะติดไหม ติดเอ้าติดเฉยดีครับตอนนี้เรามาอยู่ในทุ่งน้ำแข็งนะครับซึ่งแน่นอนว่าในทุ่งน้ำแข็งนี้ก็จะมีหนึ่งในโปเกมอนที่แข็งแกร่งสุดๆอยู่นะครับนั่นก็คือพี่หมูนะฮะอันนี้ผมเรียกว่าพี่หมูแล้วกันเนาะพี่หมูนี่เป็นโปเกมอนที่แบบว่ามันจะเป็นธาตุดินนะครับธาตุดินผสมกับธาตุน้ำแข็งนะครับซึ่งแน่นอนว่าไฟฟ้าก็จะตีพี่หมูไม่เข้านะครับถือว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เหมาะกับการใช้งานนะครับถ้ามีก็ดีครับพูดตรงนะครับสำหรับพี่หมูคือไม่มีใครตีเขาเข้ายกเว้น น่าจะเป็นพืชนะครับน่าจะเป็นพืชที่ตีเขาเข้านะครับกับไฟนะครับแบบว่าสมมติผมใช้ไวเว็บตีเขาเนี่ยพี่แกคือเจ็บแบบเจ็บจี๊ดอ๋อเจ็บประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเฮ้ยข้างหน้าโปเกมอนที่แบบหายากมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับดิโต้นะฮะหรือว่าเมตามอนของเรานั่นเองนะครับสำหรับเมตามอนนี่คือหนึ่งในโปเกมอนที่เรียกเลยว่า rare นะครับหายากสุดๆแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยโย่ what the อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ครับสำหรับดิโต้นะครับหนึ่งในโปเกมอนที่บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับดิโต้ไม่ได้พูดถึงเลยครับหาความหายากนี่ให้10เลยนะครับสำหรับดิโต้นี่ก็ฟาดเลยฟาดงวงฟาดงาฟาดงวงฟาดงานะครับมันปลอมมันภาพผมแล้วแม่งแปลงร่างเป็นกูเฉยหลับไปแล้วกันนะ อุ้ย อันนี้ใครใช้ใส่ใครเนี่ย อุ้ยหลับไปหลับไปดิโต้ is immune ครับอ้าวใช้ไม่ได้ผลเฉยโอเคเราเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันนะครับดิโต้นี่เล่นยากนะครับอ่ะเปลี่ยนมาเพนกวินมา จิกไปสักรอบไป จิกจึ๊กเลื่อนรถอยู่ บอลเหลือ9ลูกแล้วตอนเนี้ยผมอะสวยสุดๆนะครับ Acid ไปไม่น่าเจ็บไม่น่าตายนะครับป้าบนี่อ้าวตายเฉยดิโต้กูเมตามอนเนี่ยครับผมมาชอบวิ่งมาแล้วเจอพวกเนี้ยมันเรียกว่าวิหารแปลกๆนะครับเนี่ยวิหารพวกเนี้ยมันจะเหมือนสถานที่แปลกๆนะครับที่เราเปิดมาแล้วก็จะได้เจอกับวิ rare candy ของดีว่ะอันนี้ของดีประจำจังหวัดครับควรเก็บไว้สะสมไว้ วิมีนี่ด้วยมีโปเกมอนกล่องด้วยครับโปเกมอนเหมือนแบบเป็นกล่องปลอมมาไว้หลอกผมนะครับนั่นคือตอนแรกกะว่าจะมาสุดท้ายเจอโปเกมอนกล่องปลอมหลอกผมเจอเมตามอนอีกรอบนึงแล้วครับตอนนี้ตัวนี้เวล19ครับซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องจับครับ3 4เรียบร้อยโอเคครับได้เมตามอนมาแล้วครับเส้นจะแดงผ่า8เกือบไม่ได้แล้วตอนผมพูดตรงนี่ปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้นี่ก็น่าจับนะครับเอาจริงๆนะตีได้ตีได้ตีตีได้ตี3เรียบร้อย รู้สึกว่าตอนนี้ผมได้ reward อันใหม่มาแล้วนะครับ reward อันใหม่คือผมสามารถเลือกหินได้ว่าจะเอาหินอะไรผมว่าหินที่หายากสุดให้เป็น ice stone นะครับหินนี้แม่งหายากขี้เกียจหาต่อไปครับเราทำการอีโวอีวุยสายฟ้ากันนะครับในเมื่อเรามีอีวุยแล้วตัวหนึ่งเนาะทุกคนแล้วเมื่อกี้เราได้หินสายฟ้ามานะครับแต่จริงๆเราสามารถ เราใช้หินน้ำแข็งดีไหมดูเท่กว่า อีโวไปมาอีโวครับอีโวอีวุยน้ำแข็งครับ ไหนขอดูหน่อยอีโวอีวุยน้ำแข็งว่ะวัดสั้น มาครับอีวุยน้ำแข็ง นี่เรียบร้อยครับอีวุยน้ำแข็งน่ารักจริงๆเลยถือว่าเป็นตัวที่ดีครับอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่ง quest เราก็ทำ quest อีวุยน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ Choice Specs มานะครับและอีกอันหนึ่งก็คือต้องได้ shiny อีวุยน้ำแข็งโอ้โหโคตรโคตรยากอะได้ Choice Specs มาครับถือว่าดีครับมันไม่เหมาะใครหรอกไอ้ Choice Specs เนี่ยเหมาะเกโคงะครับคือถ้าเกิดเกโคงะถือก็คือระดับโปรไอ้น้องนะครับอันนี้คือจับตำนานครับคือตำนานที่มีทั้งหมดก็จะมีแบบไคโอก้ากาดอนเลโคซ่านะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับโอเคเข้าใจอยู่ตอนแรกผมเกือบไปได้ shiny โปเกมอนแล้วครับมาตอนนี้ผมขอทำการลองนี่ก่อนแล้วกันนะครับขอลองสู้กับ leader หน่อยแล้วกันนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่ง leader นะครับที่เราต้องสู้นะครับนั่นคือเป็น Rocket Admin Archer นะครับหรือว่าหัวหน้าแก๊ง Rocket นั่นเองนะครับคือการที่เราต้องสู้หัวหน้าแก๊ง Rocket นี่เป็นอะไรที่ลำบากนะครับพอตัวแต่ผมว่าผมสู้ได้นะครับสำหรับหัวหน้าแก๊ง Rocket เปิดมาตัวแรกครับก็ Impidimp นะครับหรือว่าโปเกมอน Fairy นั่นเองนะครับสำหรับ Fairy ก็คงใช้ท่า Fairy ทำอะไรผมไม่ได้แหละครับตัวต่อไปโอ้โหผมโคตรเกลียดตัวเลยไมยีน่าครับผมรู้สึกได้เลยตัวนี้แม่งโคตรเถื่อนเอาจริงนะตัวนี้มันเถื่อนมากท่า Bite มันอะคุณดูดิแม่งกัดทีเดียวกูตายอะโคตรแรงเอาจริงนะมันแรงมากนะครับเป็นไงไหมโอ้มีฮิวด้วยโอ้โหมันกัดทีแบบกัดเอาตายทุกคนคุณดูดิกัดบ้าอะไรขนาดนั้นอะกัดแรงเกินหนุ่มกัดแรงเกิน Confuse ตีตัวเองเถอะนะไม่ตีตัวเองวะที่ Confuse แต่ไม่เคยตีตัวเองงงเหมือนกันนะครับตีตัวเองกับเพื่อนตีตัวเองไหมเรียบร้อยครับตีตัวเองเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมโอเคครับมาต่อไปครับตัวอะไรเนี่ยมีอีกตัวนึงเหรอเนี่ย กดแรงเบลบีมเบลบีมเบลบีมทำอะไรไม่ได้นี่โปเกมอนธาตุไฟครับถือว่าเป็นตัวที่สุกระเบียดนะครับเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยผมชนะแล้วครับ yes ชนะหัวหน้าแก๊ง Rocket ไปคนหนึ่งแล้วคุณดูธรรมดาที่ไหนอะนะโอเคครับต่อไปเราต้องทำการกำจัดไรวอรี่นะครับนี่ไรวอลเทอรี่นั่นเองนะฮะซึ่งเราว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะโอเคครับเราต้องทำการไปตามหาไรวอลเทอรี่นะครับซึ่งมันจะทำให้เราสามารถอัพเลเวลตัวละครจาก21ไป27ได้นะครับเขาจะอยู่ที่ biome Frozen Peak Savanna biome Plains ก็มีโอเครอเขาแป๊บนึงแหละเดี๋ยวเขาจะมาต่อไปครับเราต้องสู้กับคนนี้นะครับไรวอลเทอรี่นะฮะ อุ้ยเปิดมานี่โปเกมอนเปิดมาด้วยพลังจิตเลยเหรอไอ้หนุ่มเปิดมาพลังจิตก็โหดเกิน มาวายบิฟไปทีนึงครับตบไปรอบนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง เราแพ้ได้ล่ะวายบิฟไปทีนึงไป ป้าบต่อไปตัวอะไรครับโอ้โหตัวนี้ดีเลย โดนโปเกมอนหินครับเจอตัวผมเข้าไป ป้าบวายบิฟไปทีนึงครับแรงอยู่ อุ้ยกัดกูเฉย อ่ะออดิชมา มีกระเด็นครับ ดูดเลือดมาเฮ้ยแต่ว่าออดิชผมมีเกกระเด็นแล้วนึกว่าไม่เป็นไรมีกระเด็นไปก่อนก็ได้ป้าบดูดเลือดมาไปครับต่อไปนกแก้วนกขุนทองครับสวยแล้วตัวนี้อันตรายเหลือเกินเผาอีก อะไรเนี่ยโอ้เอาเต่ามาเต่าขนองมาเฉยเลยครับ สวยแล้วเต่าขนองอย่างนี้ผมสวิตเลย เพนกวินนะครับสู้เต่าขนองมันควรจะเปลี่ยนตัวไหม เอา Confuse เฉย Confuse เฉยเปลี่ยนตัวก็ได้ครับเอานี่มาแล้วกันนะต้นกระบองเพชรในตำนาน Water Pulse อันนี้เป็นตัวท้ายมาแล้ว Quick Attack ไป ทีนึงครับ โอ้ยเจ็บไม่ตายเผาอีกทีนึง เอาสุดท้ายเรียบร้อยโอเคครับชนะแล้ว ปุ๊บ อันนี้เราชนะคนนี้นะครับ level cap ของเราน่าจะเพิ่มแล้วมั้งจากที่ผมคิดนะเดี๋ยวก็เช็คหน่อยสิโอเค level cap กันเป็น27แล้วครับตอนนี้เราก็สามารถอัพเลเวลของโปเกมอนเราเป็น27ได้แล้วนะครับถือว่าดีเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มีโปเกมอนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราทำการนั่งฟาร์มเวลโปเกมอนของเราก่อนแล้วกันนะครับให้ถึงเวล27ทุกตัวนะครับก่อนที่เราจะไปสู้นัสมินะฮะแน่เหมือนผมเจออีกตัวนึงเกิดก่อนนะครับก่อนที่นัสมิของเราจะเกิดนะครับนั่นก็คือโปเกมอน starter อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ประเด็นหลักคือผมเหลือบอลไม่กี่ลูกแล้วไม่รู้จะจับได้ไหมนะครับสำหรับโปเกมอน starter ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเก่งครับ Vine Whip ไม่น่าตายหรือว่าตายถ้าตายก็ฟาดเคราะห์แล้วกันนะ ไม่น่าตายหรอกมั้งไม่ตาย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 ดีแล้วครับดีแล้วครับ Sleep Powder ครับหลับเลยหลับเลยหลับไปก่อนหนุ่มป้าบหลับไหมไม่หลับเฮ้ยนัสมิเกิดแล้วตรงนู้นน่ะคุณเห็นไหม หลับไปก่อนดิเรียบร้อยครับหลับครับเปลี่ยนตัวครับเอานี่มาแล้วกันนะนัสมิเกิดแล้วครับนัสมิเกิดแล้วครับชน สักรอบ ได้อีกรอบหนึ่งครับชนได้อีกรอบหนึ่งชนอีกรอบชนอีกรอบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทวิชครับเอาตัวเดิมกลับมาครับ เฮ้ย นัสมิเพิ่งหายไปนะผมขอเล่นตัวนี้ก่อนนะ Sleep Powder ครับหลับไปหลับไหมหลับครับรอบนี้เรียบร้อย Catch ครับจับ4เรียบร้อยครับติดครับโปเกมอน starter อีกตัวนึงมาแล้วครับก็คือแมวน้ำ fairy ของเรานะฮะมาครับ ถึงเวลาลองเริ่มกันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ Giga Drain มา อุ้ยตัวมันเปิดก่อนว่ะคือตอนแรกผมนึกว่าผมมี Choice Specs เพราะผมจะเปิดก่อนเนี่ยสุดท้ายผมไม่ได้เปิดก่อนครับแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น Giga Drain อีกทีนึงไปมา ป๊าบ Giga Drain ครับโอเครอบนี้ผมว่าพอได้อยู่ถ้าเกิดเราเพิ่มอะไรไปนิดนึงครับ Giga Drain ไป พอคุยกันได้อยู่ครับ Giga Drain รอบนี้ไหลแพ้รอบแรกไปนะครับรอบนี้ผมว่าเราน่าจะมาเต็มที่กันได้อยู่นะครับอันนี้คือประเด็นเลยคือถ้าเกิดผมเปิดก่อนผมมีโอกาสชนะได้แต่ผมโอเคผมมีตัวชนะทางสตาร์มี่อยู่ครับนั่นคือ นี่เลยกระบองเพชรสุดที่รักของผมเองฮะมามีท่าทุกท่าที่พร้อมจะฆ่ามึงเสมอไอ้หนุ่ม Payback ครับ Payback ถ้าเกิดผมโดนตีก่อนใช่ไหมเวลาผมตีกลับมันจะตี2เท่าครับเพราะฉะนั้นก็ พร้อมยังไอ้หนุ่ม มา Payback ถ้าเกิดผมโดนตีก่อนเวลาตีกลับมันตี2เท่าครับนั่นแหละผมเลยไม่ได้ซีเรียสครับผมมี Payback อยู่ อู้แต่ใช้ได้แค่รอบเดียวดิ ซวยจัดนะครับเอาไงดีเรียกกันนะกาซิออนครับแน่นอนว่าตัวลูกรักของผมนะครับกาซิออนหนึ่งผมก็ต้องมานะครับไม่งั้นคงอุ้ยแม่งมีติดคีที่เข้าพิษอะคือประเด็นอะคือมันไม่ควรติดคีเว้ยแต่แบบมันติดคีอะงงจัดอะไรมันวะเนี่ย โอ้ยตายอีกแล้ว คือมันติดคีอะทำไมตัวผมไม่ติดคีบ้างวะอยากรู้ไอ้เวน โอ้ยเกือบตายแต่ยังไม่ตายโอเคมีเบอร์รี่กินมาทำไมก็ไม่รู้ Vine Whip ไปทีนึงครับตัวเรามันตายไป2ตัวแล้วเว้ยอ่ะตัวนี้ก็ยากอยู่ครับแต่ละตัวรับมือยากพอกันเลยมัน มีธาตุน้ำแข็งหมดทุกตัวเลย ไอ้นกที่คนไร้ประโยชน์อ่ะผมไม่รู้เลยมาทำไมนะครับ นี่ได้พอดูมีประโยชน์อีกนะฮะ โอ้ speed fail ด้วย กินผลโอรันครับแล้วก็ดูดมาทีเดียวหมดหลอดอะดูดแบบดูดยับอะ โอเคนี่น่าตัวสุดท้ายครับขอแค่มันไม่ชาร์จผมแค่นี้ก็พอแล้วโอ้ยกันได้อยู่ครับ ดูดมา เฮ้ยได้อยู่อ่ะตัวที่ผมไปฝึกฝนมาครับพี่กรูมของเรานะฮะพอคุยกันได้โอ้ยไม่เจ็บไม่คันเลยขนาดนั้นอ๋อ speed fail อีกแล้วแต่ไม่เป็นไรดูดมา เรียบร้อยครับหมดแล้วใช่ไหมโอ้ ได้เข็มขัดอันใหม่มาแล้วเว้ย โอ้